คุณทำได้ที่หนึ่ง พามา วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง และที่นี่นะคะ ก็เป็นสุดยอดแห่งความงามแห่งล้านนา ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเก่าแก่มายาวนานของจังหวัดลำปางค่ะ และตอนนี้นะคะ ใกล้วันลอยกระทงค่ะ ก็จะมีบูชาโคมนะคะ โคมละ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ สีสันสวยงามเลยองค์พระธาตุลำปางหลวงนะคะ จะมีบันไดนะคะ บันไดนาคค่ะ และที่ณจุดนี้นะคะ จะมีคนมาถ่ายรูปค่ะ เช็คอินกันมากมายเลยค่ะ และเรานะคะ ก็จะขึ้นมาสู่ซุ้มประตูโขงค่ะ เราจะเข้าไปข้างในกันเลยแล้วเรามากราบไหว้ขอพรกันก่อนค่ะพระธาตุลำปางหลวงค่ะ สุดยอดค่ะ ความงามแห่งล้านนาเลย เป็นสถาปัตยกรรมขึ้นชื่อว่างดงามอย่างที่สุด แล้วเราก็มาร่วมทำบุญนะคะ ส่งน้ำพระธาตุลำปางหลวงกันค่ะและตอนนี้นะคะ ทุกคนก็ร่วมกันส่งน้ำขึ้นสู่ยอดพระธาตุลำปางหลวงกันค่ะ พร้อมตั้งจิตอธิษฐานกันทั่วหน้า แล้วเรามาชมความมหัศจรรย์นะคะ เงาพระธาตุค่ะ และพระวิหารในด้านมุมกลับ มาจากช่องเล็กๆที่อยู่บนผนังนี้ พระธาตุลำปางหลวงนะคะ ถ้าเราจะมากันเนี่ย จากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่เชียงใหม่ เชียงราย หรือพะเยาสามารถแวะได้นะคะ จากเมืองของลำปางเนี่ย เข้ามาอีก สิบแปด กิโลเมตรทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะได้เจอกับพระธาตุลำปางหลวงค่ะ และตรงนี้นะคะก็คือรถม้าค่ะ รถม้าเป็นรถ ประจำของจังหวัดลำปางเลย เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางนะคะ เราสามารถมานั่งนะคะ มาถ่ายรูป มาให้อาหารม้ากันได้ค่ะ นี่คือความงามของรถม้านะคะ เป็นรถประจำจังหวัดลำปางเลย เรามาเดินชมรถม้ากันไปค่ะ หลังจากที่เราได้ไปกราบนมัสการนะคะ ที่พระธาตุลำปางหลวงมาเรียบร้อยขอพรกันเรียบร้อย ตอนนี้นะคะนี่ก็คือร้านขายเครื่องปั้น
เข้ามา
เครื่องชามดินเผาใช่ไหมคะ
ค่ะชามดินเผาค่ะ
อ่าชามเครื่องชามดินเผานะคะ
อ้าวไก่ดู
ของขึ้นชื่อจังหวัดลำปางเลยค่ะ
ของขึ้นชื่อจังหวัดลำปางเลยตาไก่
ใช่เลย
ตาไก่วันนี้ก็ไก่มาเองด้วย
ใช่แล้ว
อันนี้สามแพ็คร้อยใช่ไหมคะรวมกันได้หมดเลยค่ะทั้งถ้วยกาแฟ
ได้นะ ค่ะได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่ เป็นแหล่งผลิตค่ะเลือกได้ค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งผลิตเลือกเลือกได้เลือกได้
เป็นแหล่งผลิตทำในหมู่บ้านนี่เลยนะคะ
ชามตาไก่นะคะ ของแท้ของลำปางนะคะ จากโรงงานตรงๆเลยค่ะ
นะคะมาเที่ยวลำปางค่ะอย่าลืมซื้อเซรามิกกลับบ้านนะคะของขึ้นชื่อจังหวัดลำปางเลยค่ะ
แต่น้ำแตงโมนะคะ ของฝากจากลำปางค่ะถ้าไหว้พระธาตุแล้วก็กลับมาซื้อข้าวแตนกลับบ้านนะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าถุงร้อยเดียวค่ะ ไม่สดเลยค่ะ
ไอ้อย่างนี้ก็คือเจ็ดห่อร้อย
จ้ามันไม่สวยค่ะ
นะครับ
แต่มันก็อร่อย
ก็เหมือนกันค่ะ รสชาติเดียวกัน
มันแปลกไงที่เขาลำเลียงเสร็จแล้วคน
อ่ะ
เลือกซื้อเลือกช็อปกันใหญ่เลยทุกคน
นะครับ
พี่เอาอันนี้ห้าห่ออันนึงละ
ช็อปกันใหญ่เลย
เอาอันนี้อย่างเงี้ยธัญพืชใช่ไหมคะเอาอันนี้มาห้าห่อ
เนี่ยตัวใหม่ๆเลย
หมูหยองห้าห่อเอาหมูหยองใหม่ๆมาให้ด้วยนะ
ค่ะ
มีร้านขายของนะฮะ ร้านเสื้อผ้า ทางภาคเหนือ
เราได้ชามตาไก่ขนมของฝากและหมวกจากจังหวัดลำปางกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เชียงใหม่กันนะคะ และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบาย